วันไหนคือขึ้น
อยู่กันจัง
อันนี้เขาชื่ออะไรครับ
ดอนเขียวว่ะดอนเขียว
ดอนเขียว
ตัวนี้ดอนใหญ่ครับ
ดอนใหญ่
ดอนเขียวใส่
ดอนเขียวอยู่ใต้
ดอนใหญ่
เขาขึ้นทางนี้
ดอนเขียวกับใต้
อ๋อทางนู้นมัน
ดอนใหญ่หรือว่าใหญ่ที่สุดของดอน
ยกเลยหรอ เออใช้ได้ได้
ว่าจะเข้าลึกอยู่เหรอ
โอ้
เขากินด้วยกันไหนอยู่หรอที่ทานพ่อ
เออเราก็ห่านเขาเนี่ยแหละ
เอาละ
ตัวมันก็ไม่เล็กจริงด้วย
น้ำไม่เคยวิ่งเลย
ก็หลังนี้จะขอเอาของมือผมมาข้างคนหนึ่งอะ เราพี่ตุ๋ยห้ามโดน
โอ้ยเขามาหาปลากันเลย
โอ้นี่ครับดอน
โอ้ยเฟส เป็นต่อหัวเรือ
มาผูกปีนอนบรรยากาศ
เปมาที่ไหนไม่บอกว่ามีต้นไม้
ใช่ใช่ เนี่ยแถวนี้แหละ
เลี้ยงเขา
เหมาะกันเลย
เป็นหรอ
ห้ามของจริง
พระราชนี้พอดีเลยตอน
วิ่งมากินมาว่า
สุกแล้วเหรอ ตายแล้วเอาหัวเรือที่ไหนมาค่ะ
ระวังนะเดี๋ยวผมพายเรือเขาก่อน โอเคครับผม
ครับ ไหนนึกว่า
เนี่ยเขากินเผาไปผลไม้ด้วย
ไม่สายเนี่ย เอาไปนี่นะเอาไปนี่เรื่อยนะ เอาไป
มาหน่อย
ยักซุกบ่ซุกเดี๋ยวกับผ้ากระถองเสีย
เม็ดมันเยอะขนาดนี้
ว่าป่าเนาะ
หรือมันไปได้ละนี่ลากาต้านี่ล่ะเอามา เดียวนี่ที่คนนี่ผมสุด
มีป่าอยู่บ้าน
ก็ได้อยู่หรอ
เราเห็นสะพานไหมเนี่ย
ไหนนู่นนู่น ตรงข้างหน้าค่ะ ขอ
ทริปนี้ทริปเที่ยวเกาะ
เกาะแก่ง เที่ยวเกาะเที่ยวดอน
เดี๋ยวหาปลาก่อน
หาแหล่งดี
ทานพร้อมเลย
อ่านคนมาได้
เดี๋ยวทาน
ใช้มาเผาไปไหนครับ เขา
เด็กมาถ่ายรูปให้อารมณ์ไทยให้หน่อย
หาเบิ่งกันนะ เห็นไหมเนี่ยดังหมด
อะไร
รู้แต่มองนั่น
ทำอะไร
ดังยังหมด ก่อไฟที่ปิ้งปลา
โอ้ยหาปลาให้ได้ก่อน
โอ้ย